ผู้ใหญ่กินหญ้าค่ะ เด็กๆกินอาหาร ก็โตกันมากเลยนะ ว่าไง เพชรกับนินกินหญ้า นี่ไปถอนหญ้ามาให้นะ เพราะว่าชั้นสองนี้เราไม่มีหญ้าแบบนี้เลย พ่อแม่ไม่ต้องกินกัน ลูกแย่ง ให้ลูกกินหมด ลูกแย่งกินหมด นะ ดูท่านมากิน หมดแล้วมั้งนั่นน่ะ น่าจะไปดึงมาอีกนะคะ หญ้านี่เดี๋ยวจะไปดึงหวีดอันนั้นมาดูซิว่าเขาจะทานกันไหม